ก่อนจะเข้าคลิปนะครับ ไปพักชมโฆษณากันสักครู่นะครับ สำหรับใครนะครับที่ต้องการซื้อขายรหัส 7 ปาบหรือจะเป็น line rangers นะครับ ก็สามารถเข้ามาเลือกชมมาซื้อขายกันในนี้ได้เลยนะครับ ในเพจ LDO Shop นะครับ นี่ก็จะมานี้เลยนะครับ มีทั้งอินุยาชะหรือตัวแสงมืดหรืออะไรก็ตามครับ มารอติดตามชมกันได้นะครับ แล้วก็จะมี 7 บาปนะครับป๋าแสงนะครับ นี่ป๋าแสง6/6นะครับ แล้วก็จะมี ID โคโลโบพูกาโลนะครับ นี่ สามารถมาเลือกชมกันได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปนะครับ หรือจะในช่องคอมเมนต์นั่นแหละครับ โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีผู้คนกันด้วยนะครับ คลิปนี้ ผมก็จะมาบอกครับว่าป้ายเหลืองหาเกียร์กันยังไงนะครับ เกียร์ฟรีนะ ย้ำว่าเกียร์ฟรีนะครับ ผมจะมาบอกพอประมาณนะครับ ในส่วนที่ตรงที่ผมรู้นะครับ ว่ามีตรงส่วนไหนบ้างนะครับ แล้วก็ก่อนจะเข้าคลิปนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ก็ ป้ายเหลืองนะครับ หารูบี้ยังไง หาเหรียญยังไงนะครับ หาของอัพตัวยังไง หากบยังไง กบดำกบแดงครับ กบดำกบแดงไปดาวหากันยังไงนะครับ ผมทำแทบจะหมดทุกอย่างไว้ในช่องให้แล้วนะครับ ก็สามารถกดเข้าไปดูกันได้เลย คลิปนี้เราก็จะมา บอกนะครับว่าหาเกียร์ยังไง โอเคครับ ในส่วนของตรงแรกครับ ก็คือกีวอนะครับ กีวอนะครับ กดเข้าไปเลยนะครับกีวอ ไม่ว่าเราจะตีชนะหรือตีแพ้นะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับ สำหรับคนที่ยังไม่รู้ ตีแพ้หรือตีชนะเราก็ได้เหมือนเดิม เดี๋ยวผมจะตีให้ดูกันเลยนะครับว่า ตียังไงครับเดี๋ยวขอแป๊บนึงนะครับมา นี่ครับหลักการตีกีวอลครับ แต่ถ้าเราตีชนะมันก็จะดีนะครับ มันก็จะได้ทั้งตัวในส่วนของผมจำไม่ได้ว่า เขาเรียกอะไรกันนะครับ ตัวเป็นธงนะครับ มันเป็นรูปธง ธงสี สี ช่างมันนะครับ เดี๋ยวผมจะตีให้ดูเลยนะครับ ว่ามันเป็นรูปธงยังไง โอเคครับ เดี๋ยว กิวผมนะครับ ก็เจอกิวไม่ค่อยโหดนะครับ ไม่โหดเลยแหละครับนี่ตีแบบนี้ที่แบบนี้ผมตีไหวอยู่นะครับป้ายเหลืองผม พวกอย่างนี้ครับ ผมตีไหวหมดนะ อย่างนี้ยิ่งสบายเลยนะครับเดี๋ยวผมมาทีมนี้เลยด้วยกัน ผมลืมจัดทีม ทีมป้ายเหลืองผมจะใช้แค่นี้พอครับนี่ ประมาณนี้เลยนะครับ โอเคครับมา ผมจะใช้ประมาณแค่นี้พอครับ ไว้ชิวๆอยู่แล้วนะครับ ดูจากหน้าทีมนะ เนี่ยนะครับเห็นไหมครับ ก็ไม่มีอะไรมาก แล้วก็ถ้าเราชนะเราก็จะได้เกียร์มานะครับ มันจะได้เป็นกล่องสุ่มเกียร์นะครับ ก็มารอมันตีเสร็จนะครับ ก็รอไป1 นาทีกว่านะครับ โอเคครับ ของรางวัลก็จะประมาณนี้เลยนะครับ มีทั้ง ในส่วนของเจ้าตัวเกียร์2กล่องครับ แล้วก็เพชรกิว แล้วก็น่าจะเป็นคะแนนกิวนะครับเจ้าส่วน ตัวธงนะครับ ของรางวัลก็จะประมาณนี้เลย เนี่ยครับ ก็ได้เกียร์ต่างๆนะครับ มันก็จะสุ่มนะครับ ของรางวัลก็จะประมาณนี้เลย โอเคครับมาเดี๋ยวผมจะตีให้ดูอีกสักรอบนะครับ ตีอีกรอบ ก็เหมือนเดิมครับ ก็กด auto กันไปเลย เมื่อกี้อาจจะเห็นภาพยังไม่ชัดก็เดี๋ยวตีให้ดูอีกรอบเลย เนี่ยครับ ก็ปกติทั่วไป น่าเขาป้ายเหลืองด้วยใช่ไหมเนี่ย รู้จักป้ายผมลืมดูเมื่อกี้ น่าจะป้ายเหลืองเวล80นะครับเวล80เหมือนเดิมครับ ผมก็แนะนำให้พยายามเก็บรูบี้เก็บ ตั๋วกาชาไว้กันเยอะๆหน่อยนะครับ เพราะว่าเดือนหน้าก็ค่อนข้าง จะมีอะไรเยอะนะครับ ให้สุ่มให้เสียเพชร ถ้าเป็นตามปกตินะครับ เพราะว่าโคโลก็จะมาเดือนเว้นเดือนนะสำหรับคนที่ไม่รู้นะ ก็มาเดือนเว้นเดือน ก็เดือนหน้ามันก็จะมีคริสต์มาสด้วยนะครับ ถ้าตามปกติก็จะเป็นคริสต์มาส นะครับก็ตีกันไปเลยปกตินะครับ เพื่อนๆก็เลือกเขี้ยวกิวที่มันไม่โหดนะครับเพราะว่าตอนจับคู่ก็จะได้เจอกิวที่ไม่โหดเหมือนผมเลยนะครับ การเคี่ยวกิวผมไม่มีอะไรแนะนำนะครับ เพื่อนๆก็ สามารถเลือกหาชมกันเองได้เลยนะ <coughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ผมก็เข้ามามั่วๆอย่างนั้นแหละครับ กิวไหนผมเจอประกาศไว้หน้ากิวนะครับ ว่าอะไรบ้างผมก็กดเข้าไปเลย ผมก็ไม่ได้เลือกอะไรมาก เนี่ยครับของวันก็เหมือนเดิมครับ ก็มีคะแนนกิวครับ แล้วก็เพชรกิว 5,000 แล้วก็มีเกียร์อีก2กล่อง เกียร์ก็4ดาวถึง6ดาวนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ในส่วนของกิววอนะครับ ในส่วนของต่อไปก็คือนะครับ กิวเลดนะครับ กิวเลด ตีกิวเลดนะครับ ผมแนะนำนะครับ ให้ตีกิวเลดช่วงตอนมันยังเวลน้อยๆนะครับ เพราะว่าเราจะได้เกียร์นะครับเราจะได้ตีตายครับ ถ้าตัวเราไม่ได้โหดมากครับ แต่ตอนนี้เวล18แล้วผมไม่รู้ว่าผมจะตีแตกเพื่อตีตายไหมนะครับ เนี่ย เนี่ยดูนะครับว่าจะตีแตกไหมนะครับ เหลือ 10% ละ 9% ละ 6ละน่าจะตายอยู่นะครับตายอยู่นะครับตัวนี้ ก็จะได้เกียร์ประมาณนี้เลยนะครับเนี่ยกล่องเกียร์5ดาวถึง6ดาวนะครับ ก็อีกช่องทางหนึ่งแล้วก็จะได้เพชรกิวด้วยนะครับ เดี๋ยวผมตีให้ดูอีกสักตานะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมตีซีในตรงนั้นนะครับเนี่ย ก็เหมือนเดิมครับกดตีไปเลยครับก็อาจจะมีเสียงอะไรรบกวนก็ขออภัยกันด้วยนะครับพอดี ก็อย่างที่ผมบอกไปในคลิปก่อนนะครับว่า แถวผมอยู่แถบชนบทบ้านก็จะไม่ค่อยมีที่ตรงอัดนะครับ ก็เสียงอาจจะรบกวนอะไรเยอะก็ขออภัยกันด้วยนะครับ นี่ครับก็ตีกันไปเลยครับแต่ก็ไม่น่าจะชนะดูจาก เลือดบอสไม่ลดเลย ที่จริงผมอัดคลิปไปแล้วนะครับแต่ผมเว้นระยะช่วงมาตอนอีกอัดตอนประมาณตอนบ่ายหนึ่งครับตอนนี้ ก็จะพูดวกไปวนมานะครับตอนนี้ก็สมองก็จะเบลอๆหน่อย ก็นี่นะครับต้องตีชนะเท่านั้นนะครับถึงจะได้เกียร์สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับเนี่ยถ้าตีแล้วถ้าเราตีไม่ตายนะครับ มันก็จะได้แค่เพชรกิวอย่างเดียว ในส่วนของต่อไปก็จะเป็นส่วนของภารกิจนะครับเนี่ยภารกิจ กดเข้ามาครับภารกิจนะครับ มันจะอยู่ในส่วนของตรง part นะครับ นี่ครับเห็นไหมครับกล่องนี่แหละครับนี่กล่องอันแรกครับนี่มันก็จะเป็นเกียร์5ดาวครับตัวนี้ ก็จะสุ่มเหมือนเดิมนะครับ ก็จะเป็นเกียร์5ดาวตัวนี้แล้วก็จะมีอีกกล่องนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเกียร์6ดาวนะครับก็สุ่มเหมือนกันนะครับ ก็หลักๆก็ชิ้นดีที่ดีๆนะครับพอใช้งานได้ก็จะมี กระเป๋าความมืดนะครับหลบ skill ใช้ skill นะครับแล้วก็ ปืน แล้วก็นี่นะครับนี่ ก็ ประมาณนี้เลยครับก็เกียร์ฟรี ไม่มีอะไรมากครับ ก็ประมาณนี้ครับในส่วนของ part เกียร์ฟรีครับแล้วก็กิจกรรมต่างๆรายเดือนนะครับทางตัวเกมนะ อย่างเช่นเดือนนี้ครับก็เป็น ฮาโลวีนนี่ครับฮาโลวีนก็จะมีเป็นกล่องครับนี่กล่องก็จะส่ง3ชิ้นนะก็จะมี เกียร์ค่าคอนนะครับแล้วก็มีเสื้อแล้วก็มี เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ก็จะมีชิ้นนี้นะครับช่องตกแต่งแล้วก็ช่องกลางก็ เป็นในส่วนของเสื้อนี่ครับผมมีอยู่ชิ้นหนึ่ง แล้วก็ช่องแรกก็จะเป็น ผมไม่รู้ว่ามีไหมเนี่ย ผมไม่มีนะ ก็จะเป็นเกียร์ค่าเดียวกันกับ ค้อนเลยนะครับเนี่ยค้อนแห่งความมืดก็จะค่าเดียวกันเลยนะครับพลังชีวิตอย่างเดียวของช่องแรกครับ แล้วก็ครับในส่วนต่อไปก็จะอยู่ในกิลเหมือนเดิมนะครับ ผมบอกไปในคลิปก่อนเหมือนกันนะครับว่ากิลสำคัญกับป้ายเหลืองมากนะครับเพราะว่าอะไรหลายๆอย่างนะครับหาได้จากกิลนะครับ กดเข้ามาจุดแลกเปลี่ยนครับ เนี่ยครับ แล้วก็อย่างที่ผมแนะนำไปอีกแล้วนะครับ ว่าเราควรแลกเพชรกิวทุกครั้งครับใช้เหรียญ ตากิวนะครับแลกทุกๆอาทิตย์เลยนะ แล้วก็นี่ครับมันจะอยู่ในส่วนของ หีบอุปกรณ์นะครับ นี่หีบอุปกรณ์7ใช้ 75,000นะครับ ในการแลก1ครั้งนะครับเกียร์ก็จะประมาณนี้เลยนะครับช่องแรกตัวนี้ช่องแรกครับ หีบอาวุธนะครับช่องนี้ก็ช่องกลางครับหีบ ป้องกันแล้วก็ช่องสุดท้ายนะครับก็เป็น ของตกแต่งนะครับแล้วก็ ต่อไปก็เกียร์3ดาวนะครับเนี่ยก็จะใช้อยู่ 15,000แล้วก็เกียร์1ดาว2ดาวก็ใช้อยู่ 1,000นะครับแต่สำหรับผมแนะนำนะครับว่า มันไม่ค่อยคุ้มนะครับ เพชรตัวนี้ป้ายเหลืองค่อนข้างจะหายากนะครับเพชรกิวนี่ค่อนข้างจะหายากเราใช้ อย่างเช่นพวกนี้นี่นะครับนี่พวก กล่องวัสดุ ธาตุต่างๆครับอย่างเช่นธาตุพวกธาตุไม้ธาตุมืดเอ้ยไม่ใช่ธาตุไม้ธาตุแสงใช่ถูกแล้ว ธาตุไม้ธาตุไฟธาตุน้ำนะครับพวกนี้มันก็ค่อนข้างจะหายากมากๆนะครับในส่วนของป้ายเหลืองนะ นี่ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมขอกดเข้าไปดูในส่วนของ นี่ครับเห็นไหมครับหอคอยนะครับสำหรับคนที่เล่นผ่านนะครับแต่ผมไม่แนะนำให้เล่นนะครับผมไม่รู้ว่าด่านไหน EP เท่าไหร่นะครับ ผมก็เลยไม่ได้แนะนำให้เล่นนะครับแต่มันก็มีของรางวัลอยู่ในนี้เช่นกันดังนั้นผมก็จะบอกว่าเล่นได้จากนี้อยู่เหมือนกันนะครับ จากหอคอยนะครับหอคอยอนันต์ ในส่วนต่อไปก็จะเป็น stage พิเศษนะครับ stage พิเศษไม่มีนะครับตอนนี้ก็จะเป็น ในส่วนของกิจกรรม global ต่างๆครับมัน มักจะมีให้เราทำกิจกรรมนะครับ กิจกรรมในส่วนของภารกิจ นี่มันจะมีให้เราทำอยู่แต่ เดือนนี้ไม่มีนะครับ ปกติก็มีอยู่นะครับมันก็จะมีพวกเกียร์แฝงอยู่นั้นด้วยครับในของกิจกรรมรางวัลการเคลียร์ด่านต่างๆของ stage พิเศษนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับป้ายเหลืองหาเกียร์ยังไงนะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่อยากซื้อขายรหัสอยากขายรหัส LINE Ranger หรือ7บาท ก็สามารถทักเข้ามาในเพจ LDO Shop กันได้เลยนะครับ มา พูดคุยตกลงซื้อขายกันได้ โอเคครับใครๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย